รอกเบอร์ใหญ่ๆตัวหนึ่งนะประมาณ BG 60 นะรุ่นนี้ นะครับเป็น Daiwa นะครับ CarboPower นะครับ EX 5000นะครับเป็น CarboPower รุ่น EX นะครับเบอร์ใหญ่นะครับเบอร์ใหญ่นะครับนี่ CarboPower นะครับนะสภาพสวยนะครับสภาพผมถือบอกว่า <coughs> สภาพตัวนี้ยังสวยอยู่เลยนะยังสวยอยู่นะครับ ป้ายต่างๆนะครับ CarboPower นะครับ รอกเป็นคาร์บอนทั้งตัวนะพวกนี้เบอร์ใหญ่นะครับนะประมาณ BG 60 คาร์บอนทั้งตัว นะครับ ป้ายต่างๆนะครับ รอกคาร์บอนนะครับ สภาพสวยนะครับป้ายสวยนะครับป้ายลาย EX นะครับสวยๆนะครับ EX นะครับเบอร์ 5,000 นะครับนะแขนโลหะนะครับ จุดแขนโลหะ knob ไม้สวยๆคลาสสิกสวยๆนะครับน้ำมันให้หมุนลื่นนะครับ รุ่นพวกนี้ผลิตญี่ปุ่นนะ ครับ CarboPower คาร์บอนทั้งตัวนะครับป้ายลวดลายผีเสื้อ โอ้ไม่ใช่นกเป็นนก <laughs> นะครับนี่เพจป้ายนะครับหัวสกรูต่างๆแกน2ชั้นนะครับแกน2ชั้นนะครับ roller หมุนนะครับ เพจนะครับ ในว่านะครับ ลูก spool นะครับจะเป็นแบบ นะเพจลวดลายนะ ลวดลายนะครับ เนี่ยเป็นลวดลายเอา รูปพวกนกแล้วก็คนหัวคนนะครับ ลวดลายของเขานะครับคาร์บอนลูก spool นะครับ คาร์บอนสวยๆนะครับ ลูก spool คาร์บอนสวยๆเสียงดัง เสียงดังดีเลยนะครับนะ ฝาเบรกนะครับป้ายสีแดงนะครับ ชุดแกน นะแกนใหญ่นะครับพวกนี้ลูกล็อกพวกนี้จะเป็นแกนใหญ่นะครับ ก็แกนใหญ่นะครับ คลิกเสียงเนี่ยเป็นแบบสไตล์แบบนี้นะครับนะ นี่นะคลิกเสียงยังดังโคตรดี นะครับระบบเบรกแกนใหญ่นะหนักแน่นอน นะครับ นะโอเคนะครับ เล่นเสร็จก็คลายเบรกออกนะครับ หมุนยังหมุนลื่นนะฮะหมุนลื่นนะครับ ล็อกหลังล็อกแข็งแรงล็อกหลังนะครับหน้ารอกนะครับเดินหน้านะครับเตะกลับ นะครับแกน2ชั้นนะครับ roller หมุนนะครับนะแขนพับสับซ้ายขวาได้คลายสกรูมีสกรูข้างในสับซ้ายขวาได้พับแขนเก็บนะครับหักข้างนะครับมีระบบปิดเปิดเสียงด้วยนะครับตรงนี้นะครับนะ เดินแบบคลาสสิกนะเล่นแบบคลาสสิกแบบมีเสียง นะครับ นะล็อกหลังนะครับ แล้วก็ปิดเสียงนะครับนะเป็นแบบเดินเงียบให้นะครับ นะประมาณนี้นะครับ นะรุ่นนี้นะครับ Daiwa นะครับนะประมาณ BG 60เนี่ยนะเบอร์เยอะเบอร์ใหญ่เลยนะ EX 5000นะครับนะ Carbo Sport EX 5000นะครับของค่าย Daiwa นะครับ